เอา7 คนครับ7 คน1 2 3 4 5 6 7เอา7 ต่อ 7อ่ะ เอานับพร้อมกันนับพร้อมกันนับพร้อมกัน1 2 3เอาเร็ว สลับข้างครับสลับข้าง
บอกแล้วชนะเราก็ไม่ต้องว่า
นัดจริงนะครับไม่จำกัดจำนวนนะ ตัวไม่เลย เราไม่จำกัดจำนวนและน้ำหนักนะ
สลับกันนี่สลับกันซ้ายขวาซ้ายขวา โน้มตัวเลย วิ่งอย่างเดียวเลย โจ ดึงไหวก็สุดยอดแล้ว10 กว่าคน
เท่ากันแล้ว
โอ้โหเกือบ20 คน ลุมไงลุมไงเห็นแล้วตัวใหญ่ลุม
สีน้ำเงินใช่ไหม จากไปกินกับสีเหลืองได้หรือเปล่าครับพร้อมกัน1 2 3เดี๋ยวระวังแพ้ฟาวนะครับ
โอ้โห
นับพร้อมกัน1 2 3
เฮ้ย เฮ้ยพี่โกงพี่โกง
โอเคมากมากโอเคมากมากโอเคมากมากเลย
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้วพี่โกง
โอเคโอ้ย ท่านเห็นเมื่อกี้นะครับ
แพ้ไม่ได้วิ่งมาอื้อเลย แพ้ไม่ได้วิ่งมาอื้อเลย
อ้าวเสมอ
กล้าชนะก็สุดยอดแล้ว10 กว่าคนนะเมื่อกี้ ทางที่ดึงกับเราอ่ะ เราอยู่ฝั่งนู้น
ใช่สีอื่นมาด้วย
10 กว่าคนนะโอ้โห
สีเหลืองวอร์มสีเหลืองวอร์ม
ทางสีเลยเหรอเมื่อกี้
สีเหลืองวอร์มที่สาม
มันลื่นด้วยนะ มันกดดินไม่อยู่อ่ะ
กติกาของเราข้างละ7 คนนะครับ